โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดียามเที่ยงนะครับ สายๆกันนะครับ นี่ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ กำลังเดินทางจะไป ทำงานนะครับ ทำงานพิเศษ นะครับ เพราะว่าอยู่นี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า อากาศร้อนนะครับ ก็เลยต้องไป ทำงานที่ ออฟฟิศนะครับ เพราะว่าทางนั้นมันบรรยากาศดี อากาศเย็นกว่าทางนี้นะครับ วันนี้ก็มีฝนตกนะครับ มีฝนตกตั้งแต่ เช้านะครับ เพิ่งจะหยุดไปเมื่อกี้เองนะครับ ผมก็ลุก ซักผ้าแต่เช้านะครับ ไม่รู้ว่าเสื้อผ้าจะแห้งไหมนะครับ เพราะว่าตาก เต็มนั่นเลยครับ โอเค ครับบรรยากาศนะครับ วันนี้รู้สึกว่าก็จะมีชาวบ้านนะครับ มาเก็บเห็ด เยอะอยู่นะครับ เห็นมอไซค์อยู่ นะครับ นี่ครับ เวลาชาวบ้านนะครับ ก็จะมีชาวบ้านเขา มาเก็บเยอะนะครับ นี่เขาก็ขับรถมาเห็นไหมครับ เขาก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ มาหาเห็ดกันนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกรินๆอยู่นะครับ รินๆอยู่ ช่วงนี้แหละครับ เห็ดมันจะออกเยอะมาก ครับ ชาวบ้านเขาก็มาหากันทุกวันนะครับ ทางกลางคืนก็มาหานะครับ กลางคืน โอเคครับ นี้ก็มาพบปะทักทายเล็กๆน้อยๆครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก ตรงนี้น้ำก็จะท่วมเต็มนะครับ น้ำท่วมเต็ม แล้วมันก็จะไหลไปนู่นนะครับ ไหลออกไปทางทุ่งนานะครับ ไม่รู้ว่าปลามันมีหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ พบปะพูดคุยกันเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ แล้วก็ ถ้าชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ